สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปหาชิมกาแฟลาเต้ใกล้ๆบ้าน มาถึงแล้วเด้อเนี่ย กาแฟสด มาถึงแล้วนี่อยู่ถนนเส้นหน้าบ้านผู้ใหญ่หนอม นี่บ้านผู้ใหญ่หนอมเนี่ย กำแพงสีเขียว ผ่านมาแบบไม่เคยเจอเลยตรงเนี้ยอยู่ลึกลับมากเลย เมนูเอสเปรสโซ่ลาเต้สามสิบ สามห้าโอ้แก้วละสามสิบสามสิบห้าบาทนะครับ ประมาณนี้ นี่ด้านข้างก็จะมีโต๊ะให้นั่งด้วย แม่ค้าชูนิ้วหน่อยแม่ค้า เอ้ยนี่แม่ค้าชูนิ้วหน่อย แก้วละสามสิบใช่ไหม เออเนี่ยแก้วละสามสิบบาทก็โอเคนะ แก้วใหญ่สามสิบบาท ชื่อร้านอะไรนะเนี่ยชื่อร้านอะไร ชื่อชาโคจิเลยเหรออ๋อร้านชาโคจิอ่า อยู่หมู่อะไรนะหมู่สิบเอ็ดใช่ไหมเนี่ย เอออยู่ตรงหมู่สิบเอ็ดนะครับนี่อยู่ตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่น้อมครับ นี่ อยู่ตรงข้ามบ้านผู้ใหญ่น้อมเนี่ยเนี่ยไอ้กำแพงสีเขียวๆเนี่ยแหละ ร้านสบายสบาย แม่ค้ายิ้มแย้มแจ่มใส อืม มาได้เลยเนี่ยใครอยู่น้องตะไก่เนี่ย ร้านกาแฟสด ชาโคจิโอ้มีเมนูเยอะนะมาเนี่ยมี มาเลือกได้เลยครับมีเมนูเยอะ นี่มีป้ายให้ลูกค้าเขียนด่าด้วยเนี่ยใครจะเขียนด่าแม่ค้า นี่นะมาเขียนด่าได้เลยเนี่ยเขาบอกว่าสำหรับลูกค้าเขียนนะเนี่ยอร่อยแม่อร่อยยังไงเนี่ยเขียนด่าแม่ค้าไว้เลยเนี่ยเขามีบอก หยอกหยอกหยอกอันนี้เขาไว้ไอ้สำหรับลูกค้าเขียนนะให้เด็กมาเขียนนะ <laughs> ใครจะมาก็มานะครับเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยหมู่สิบเอ็ดครับอยู่หมู่สิบเอ็ดใครจะมาก็มาเด้อเนี่ย ใครคอกาแฟสด อ่าแต่นี่แม่ค้าเขาบอกว่างดรับแบงค์พันนะเออ เขาติดไว้เลยเนี่ย งดรับแบงค์พันนะใครใครจะมาก็เตรียมเงินมาให้พร้อมนะเออ แบงค์พันไม่รับนะ ติดไว้เลยเนี่ยงดรับแบงค์พันแล้วจะหาว่าไม่บอก แก้วก็สามสิบบาทนะแก้วหนึ่งสามสิบบาทเนี่ยก็โอเคนะเออเนี่ย อันนี้อะไรนะอันนี้ปั่นชา นี่ชาไทยปั่นสามสิบบาท
ธรรมดายี่สิบห้า
อันนี้ลาเต้ เข้มข้น สามสิบบาท โอเคนะใครจะมาก็มาเลย เนี่ยแปะพามาแล้วอืมใครอยากมาก็มาได้เลยนะน้องตะไก่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา ทีมงานแป๊ะโคราช Channel